เอา
เอาพึ่ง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 ไปเนี้ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพีย กับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเบีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคหวัดดีพวกมึงทุกคนด้วยนะครับกลับมาหาจ่าอีกเช่นเคยกับช่องจ่าเอียง Channel นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเออช่วยกดไลค์หน่อยนะจะครบห้าร้อยไลค์แล้วเดี๋ยวจะได้มาไลฟ์สดนะครับใน YouTube นะครับเพื่อนๆฝากหน่อยฝากหน่อยนะส่วน Snap Camera ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับไอ้เหี้ยเอ้ย ซูเปอร์แมนกูไม่รู้เป็นหาอะไรนะครับ Snap เล่นไม่ได้นะครับเปิดกล้องไม่ได้อ้าวนี่อยู่กับเกมใหม่อีกแล้วนะครับเออของค่าย Pragmatic กับหาค่ายลูกรักกันนะครับกับเกม กูเรียกภาษาไทยดีกว่านะภาษาอังกฤษอ่านยากชิบหายนะครับ เกมหัวกะโหลก pp นะครับเพื่อนๆเออเรียกไทยง่ายๆนะครับก็ก่อนจะมาเล่นนะครับอ่านกฎอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ไม่เสียเวลาข้างในเออนะครับก็ทุนยังไม่ถอนเลย หกพัน นะครับ มาเล่นครั้งแรกนะครับทำความรู้จักกันก่อนนะครับเพื่อนๆอ่าก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฟังในกลุ่ม Lucky Time ก็เหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time อะไรก็คือหลักๆนะครับจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยโอ้โหพวกมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี pp แล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับแจ้งช่วงเวลาเกมแตกหนักแตกกระจายเออ เพราะว่าเกมแต่ละเวลามันมันมันจ่ายไม่ไม่เหมือนกันนะมีกลุ่ม Lucky ได้เปรียบมากๆนะครับแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของเว็บนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับกูปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วมา เล่นกันเลยดีกว่าเพื่อนๆตื่นเต้นตื่นเต้น let's go man yo ทุนมาหกหนึ่งเจ็ดแปดนะครับเพื่อนๆเออ bet ก่อน ซื้อฟรีได้เกมนี้เกมใหม่ของ Pragmatic นะครับเพื่อน โอ้ยมาดีเว้ย bet หก เออ scatter ก็สามตัวนะครับเพื่อนๆปั่นได้ปั่นได้ คล้ายๆหน้าผี พี จี แหละนะครับ ประมาณนั้นหัวกะโหลก มากดเลยดีกว่าโบนัสสองตัวแล้ว ปรับ bet หน่อย มาสองพันนะครับตามทุนกันหน่อยนะครับให้มา balance กัน เออ มา signature เกมนี้นี่สุ่มหมุนด้วย นะครับเจ็ดหมุน หมายเลขกูไม่เล่นไปก่อนดีกว่านะครับเพื่อนเออหมุนเลย เออเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง ตกดำด้วยเกมนี้คล้ายๆเกมทอนะ มันชื่ออะไรวะ มอทอสมูลิเนเตอร์หาได้ยากนะครับอ่านยากนะครับเพื่อนเรียกง่ายๆกันโล pp แล้วกัน นี่เป็นยังไงวะคูณสอง โอ้มี วาย คูณสามด้วยโอ้ตัวคูณเจ๋งว่ะ ค้างให้ด้วย เออโอ้ยโอ้ถ้าจ่ายดีๆเนี่ยตัวแพงลงมีสิแตกหนักนะตัวคูณแจ่มเลยแบบนี้อืมคูณแปด ฟ้ามา อุ้ยได้ฟรีด้วยบวกอะไร big win ไปก่อนไม้แรกเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าโอ้โหไอสัตว์บวกหนึ่ง นี่แต่บวกห้าบวกสามปัดโถเอ้ย เพลงกันแนวเม็กซิกันเลยนะเออนะครับเพื่อนๆ โอ้วายมันมันดีมากกระโดดทีละสามอู้ยี่สิบเจ็ดเลยเหรอ เฮ้ยยี่สิบแปด โอ้โหตัวคูณกระโดดโหดสัตว์เลย ยี่สิบเก้าดูดิโอ้โหตัวคูณกระโดดโหดมากๆเหลือสี่ร้อยคืนทุนเหลือสองหมุนจะรอดไหมวะกู โอ้สองตัวก็จ่ายเว้ยหัวกะโหลก สามสิบ หมุนสุดท้าย อันนี้มาอะไรวะโออิซิสกระบองเพชรสามสิบเอ็ดฟ้ามาอึ้งคืนทุนแล้วบวกมาสี่ร้อย โอ้โหบวกบางไม่เป็นไรเจ็ดหมุนเองนะครับเพื่อน ได้ในฟรีบวกหนึ่ง โอเคโอเคไม่ตัวคูณจำดีว่ะ เดี๋ยวไม้สองกดให้หนักกว่านี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวเบ็ดก่อนไม่ซื้อมั่วซั่ว มาแล้วตัวคูณ ชอบตัวคูณมากเลยนะรอบนอกก็โอเคนะ มาอีกแล้วคูณหกดิโอ้คูณเก้าเลย โอ้โหกระโดดหดชิบหาย มากดเลยเมื่อกี้ซื้อสองพัน โอ้โหมาอีกแล้วเห็นไหมคูณสาม โอ้ปั่นได้เกมนี้ทุนน้อยเล่นได้นะ เออมา มาสามพันรอบนี้ เดี๋ยวรอบนี้เราจะปลดนะครับเพื่อนๆเออเสี่ยงหมุนหน่อย ดูก่อนได้กี่หมุน โอ้โหแม่งที่เดิมซัดชัดไอสัตว์เจ็ดหมุน แม่งเอ้ย มา รันไปแล้วนะครับว่าจะเล่น หมุนเลขหมุนเลข มันหุบไหมวะ เออหุบด้วยเออ ยิ่งหมุนก็ยิ่งเสี่ยงน้อยลงนะครับเพื่อนๆคล้ายๆแปะ ฮึบเออดีกว่าทอนะทอนี่ไม่ไหวเลย โอกาสตกดำเยอะมาก เก้าหมุนแล้ว โอ้โห easy easy นะครับเพื่อนๆไปต่อ มันตันเท่าไหร่ตันน่าจะสิบสี่นะ อืม โอ้โหไปเลยดีกว่านะครับเพื่อนสิบสองพอแล้ว เออต่างกันสองหมุนตันสิบสี่ไม่เป็นไรสิบสองถือว่าโอเคแล้วมาหมุนผ่านด้วย รอบนี้ สามพัน นะครับรอบแรกเจ็ดหมุนรอบนี้สิบสองมา หัวกะโหลกสองตัวก็จ่ายเว้ยน่าจะเป็นตัวแพงสุดนะครับเพื่อนหัวกะโหลก rare item ตัวคูณวายไปไหนวะต้องให้วายผูนะกระโดดโหดนี่มาแล้ว เป็นไงล่ะเพื่อนดูดิคูณสามคูณเก้าโอ้โหข้ามไปหกเลยวะ คูณสิบ ตัวคูณแม่งเจ๋งจริงๆเกมนี้สิบเอ็ด ว้าว เออลายนี้ตัวคูณสิบสองโอ้โหไออันเนี้ยฮอทดอก แถวแรกตกไหมโอ้โหถ้าตกน่าจะแรงอยู่นะตัวนี้สีม่วงด้วย วายมาอีกแล้ว โอ้โหดูมันโดดดิยี่สิบหกเลยอ่ะพันแปดยี่สิบเจ็ด โอ้โห โคสลัดตัวคูณ เลยเจ็ดหมุน มาอีกแล้ววายคูณสาม โอ้โหแปดสิบเอ็ดเฮ้ยทำไมโดนอย่างเงี้ย เฮ้ย โอ้โหทำไมมันโดนอย่างงี้วะ โอ้สามพันแปด โอ้ตัวคูณโหดมาก มาฮูเลเล่ก่อน แปดสิบสาม ยังไงก็โดนนะครับ เออคูณขนาดนี้ โหตัวแพงลงได้ไหมหัวหัวกะโหลกเต็มแถวนะ น่าจะเละเกมนี้ ไปสิบสามแล้วอย่านิ่งเพื่อนสองหมุน โอ้ยหัวกะโหลกโอ้โหไปโผล่ไปแถว อ้าวโอ้โหจอดดื้อๆเลย โอ้โหจบที่หกหกเก้าเจ็ดนะครับเพื่อนๆ โอ้โหตัวคูณแม่งทำไมโหดจังวะเดี๋ยว rebet แป๊บนึง ขอสักที โอ้โหแตกหมื่น ก็คือเนี่ยไอทุนเราหกพันนะครับหกพันก็จริงคือแต่ว่ากูยังไม่ได้ถอนไงเพื่อนๆเอาเล่นต่อทุนตั้งต้นจริงๆประมาณพันหรือสองพันเนี่ยแหละนะครับเพื่อนๆนี่แตกหมื่น โอ้โหเกมนี้ตัวคูณกระโดดเวอร์มากๆนะครับเพื่อนๆโอ้โหเมื่อกี้วิ่งแปดสิบสาม โอ้โหแต่ว่าพอตัวคูณออกแม่งก็ไม่ค่อยจ่ายนะ <laughs> ว่าไปสามสี่หมุนเลยนะครับช่วงท้ายท้ายหมุนท้ายฟรีสปินแล้ววันนี้ก็สองไม้ไม้แรกเจ็ดหมุนนะครับไม่กดเล่นไม้สองกดเล่นไม้อ่า สามพันนะครับเพื่อนโอ้โหถ้าตัวแพงออกนี่น่าจะเละนะครับเพื่อนเกมนี้โอ้เกม ไอ พี พี นะครับน่าเล่นมากๆเลยและที่สำคัญผมว่ามองว่าปั่นได้นะเกมนี้ทุนน้อยก็เล่นได้นะครับเพื่อนเพราะว่ามีทั้งคูณในคูณนอกเลย เออและอีกอย่างฟรีเกมสามตัวเรามันปั่นมีโอกาสเข้าฟรีด้วยเดี๋ยวรอบหน้ากูไม่เล่นทุนน้อยๆดีกว่านะครับเพื่อน เออแล้วก็หลังจากนั้นจะไปชูการ์รัตนะครับกลับหาลูกรักหน่อยไม่ได้หลายวันแล้วอ่ะ โอเคเพื่อนวันนี้ก็มารีวิวนะครับเกมใหม่นะครับเล่นให้รู้จักหอมปากหอมคอไปก่อนนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับคูณกระโดดเวอร์มากๆนะครับ Signature เกมนี้อ่าก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ